เฒ่า ข้อยมีเรื่องสิคุยนำ
ฮะ
มีเรื่องจะคุยนำ
มีหยังจะคุยนำแม่นหยังล่ะ
แม่น สามปีแล้วเดะเนาะ
สามปี
แม่นสามปีแล้ว
สามปีอีหยัง
ที่ข้อยขอเจ้ามานี่
ขออีหยังวะ
ปีปีก่อนนั้นก็ขอ ปีกายนี่ก็ขอ ปีนี้ก็สิขออีกแต่ว่าบ่เคยได้นะได้บ่ล่ะ
ขอหยัง ขอหยังข่อยต้องรู้ก่อนติล่ะมันหลายปีแล้วข่อยก็อาจสิอนุญาตก็ได้
ขอทุกปีนะปีนี้ขอขอให้ได้ได้บ่
ขอหยังล่ะคันข่อยบ่รู้ข่อยสิตอบได้ติ ขอซุปีซุปีเจ้าขอหลายอย่างเด้บ่ได้ขออย่างใดอย่างหนึ่ง
บ่แต่อันเรื่องนี้ขอตลอดแต่บ่เคยได้เลยแต่ปีนี้ขอ ได้ได้สมสมหวังได้บ่ได้บ่
เอา ขอหยัง ฮะ เอามา
ขอบ่หลายดอกขอ ขอมีเมียน้อยจักคนได้บ่
ขอมีเมียน้อยจักคน
แม่น
อ้าวจะได้แต่ละเนาะ ได้
อีหลีเด้อเฒ่า
เออบ่ได้ว่า
ว่าแล้ว
รอบนี้อนุญาต
น้ำหยดลงหินหินทุกวันมันยังก่อน <laughs> ได้แม่นบ่
ได้ นะ
ตึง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  อ้าวโทรไปได้ล่ะเฒ่า ฮะ โทรไปไส
สวัสดีอ้าย
อ๋อ
ข่อยตอบรับคำขอเด้อ จ้าพร้อมเสมอเอาเอาอีพ่ออีแม่มาขอโลด ฮะ อุ๊ยผัวข่อยมันสิว่าอีหยังเนาะแล้วมาขอข่อยยกยกเลยวันนึงเนี่ยเราบอกว่าขอมีเมียน้อยข่อยน่าเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเราขอมีเมียน้อยอีกรอบนี้ข่อยสิให้เราก็คือว่าให้เราแล้วข่อยก็สิเอาไหมเนี่ย โอเค
เฮ้ยบ่บ่บ่เอาดอกเฒ่าบ่เอาดอก
โอเคได้
บ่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 โอเคบ่โอเค
โอเค
บ่บ่บ่เอาดอกเฒ่า
ฮะ ข่อยเอาบ่แพงข่อยเอาบ่แพง
ข่อยเว้าข่อยเว้าเล่นซื่อๆ
ข่อยมันมือสองแล้วข่อยบ่แพง
ข่อยเว้าเล่นซื่อๆ อื้อปิดเลย ข่อยเว้าเล่นซื่อๆดอกเฒ่า
อิหยัง
เว้าเล่นซื่อๆ
เจ้าขอมาหลายปีแล้วแหมข่อยก็ให้เราแหม
แม่น บ่เอาแล้ว
บัดยามข่อยให้เราก็บ่เอา
บ่เอาแล้วเจ้าสิเอา
โอ้ยเจ้าแย่จังซี่แหม
ผัวใหม่จั่งใดเนาะ
อันแต่เจ้ายังมีแหม
เอ้า
เราก็ต้องศีลเสมอกันติ
ข่อยก็เห็นเจ้าเมื่อยทั้งงานราษฎร์งานหลวง
ข่อยก็เห็นเจ้าเมื่อยข่อยเห็นเจ้าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บ่บ่บ่ข่อยเฮ็ดได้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 เฒ่า
บ่ส่งการบ้านมาโดนแล้วข่อยเห็นเจ้าเมื่อย ข่อยรอโอกาสให้เจ้าขอมาโดนแล้ว
บ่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 
ข่อยข่อยยอมเด้เนี่ย
ข่อยบ่เอาแล้วข่อยบ่เอาแล้วเฒ่า
ข่อยยอมเจ้าทุกอย่างแล้วแหม
บ่เอาบ่เอาบ่เอาแล้ว บ่บ่เอาแล้วเฒ่า ไอ้ผากเมื่อย่านแต่กูได้ลื่นเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยสังกะขอหน่อย